ร้านเจริญแสงสีลมข้าวขาหมู เมื่อก่อนเขาเรียกว่าขาหมูเลิดสินเดี๋ยวนี้เรียกว่าขาหมูสีลม เริ่มขายตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสอง ปีหนึ่งสามมาย้ายข้ามมาฝั่งตรงข้ามเลิดสินวันแรกก็คือเหมือนชาวบ้านทั่วไปนี่แหละขายวันละสองขาขายมาถึงเย็นสี่ห้าโมงยังขายังคากียังอยู่เลยทุกอย่างยังอยู่พัฒนามาถึงปีหนึ่งหนึ่งหม่อมถนัดศรีเชลชวนชิมก็มาลงรายการให้ก็ตอนนั้นก็เริ่มมีลูกค้ารู้จักมากขึ้นพัฒนาเหมือนตอนนี้ก็เรียกว่าพอดีแล้ว ไม่ไม่ต้องพัฒนาอะไรมากแล้ว ขาหมูของผมมันแบบสไตล์แต้จิ๋วกึ่งประยุกต์เป็นขาหมูที่รสชาติมันไม่เหมือนคนอื่นกินแล้วมันรสชาติมันไม่ออกกินได้กินหนึ่งให้ให้ได้สัมผัสได้ใส่เครื่องพะโล้เครื่องเทศของเมืองไทยนี่แหละสี่โมงครึ่งตอนเย็นเริ่มต้มใส่เครื่องพะโล้จีนต้มจนถึงคืนนี้สามทุ่มแล้วตอนเช้าตีห้าก็ขึ้นมาต้มอีกปรุงรสชาติพวกซอสฝรั่งอะไรพวกนี้ลงไปอีกออกมาเลยกลายเป็นกินไม่ออกว่ามันรสชาติเป็นยังไงแต่ว่ามันนุ่ม มันไม่มีกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งเอามาสะดุด ขาเล็กขาใหญ่ขาเล็กก็ร้อยสี่สิบบาทขาใหญ่ก็สองร้อยแปดสิบคือเท่ากับน้ำหนักเท่ากับสองขาคากิปลายเท้ามันอันละหกสิบปลายเท้าขึ้นมาก็คือหัวเข่านั่นแหละขาจักเนี่ยคือหัวเข่าของหมูเนี่ยสองชิ้นก็น้ำหนักเท่ากับกี่อันนึงก็หกสิบเหมือนกันแล้วเนื้อหนังก็จานละห้าสิบเครื่องในจานละห้าสิบแล้วก็ข้าวห้าบาทคนหนึ่งส่วนมากก็กินห้าหกสิบบาทก็พอดีพอดีกินเยอะก็ไม่ได้กินเยอะเดี๋ยวมันเลี่ยนทุกอย่างมากินพอดีแล้วมันจะอร่อย ข้าวไม่มีส่วนนะข้าวต้องใช้ข้าวเก่าข้าวสาวให้ใช้ข้าวหอมไม่ได้ผมเคยเอามาใช้แล้วลูกค้าบอกกินไม่ได้กินแล้วมันเลี่ยนพริกน้ำส้มนี่มันเป็นสูตรพิเศษเลยที่ร้านเลยเนื้อเยอะไม่เปรี้ยวไม่ไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่เผ็ดกินแล้วมันพอดีเข้ากับขาหมูพอดีเลยเขาเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ด ที่ผมคิดมาเองพอดีเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ไม่ไม่อร่อยอย่างนี้แหละพอตอนหลังทำไปทำมาได้รสชาตินี้ขึ้นมา ต้องใส่ใจลงไปต้มตัวเองต้องต้มเองต้องต้มคนเดียวรสชาติมันจะเหมือนกันทุกวันถ้าเปลี่ยนคนนี้ต้มทีคนนั้นต้มทีออกมาทุกวันแล้วไม่เหมือนกันเลยมันฝีมือคนละแบบอร่อยก็นี่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติเขาไม่ชอบทุกคนจะติดใจรสชาตินี้ไม่ต้องพัฒนาอีกแล้วเอาแค่นี้คุมให้ดีๆ